นับตั้งแต่ปี 2023 ได้เริ่มต้นขึ้นในโลกแห่งเทคโนโลยี คงไม่มีข่าวสารเรื่องไหนที่จะเขย่าวงการไปมากกว่าการเปิดตัวสิ่งที่เรียกว่า ChatGPT ออกมาสู่สาธารณะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ถึงขนาดมีผู้เชี่ยวชาญบางคนนำไปเปรียบเทียบกับการปฏิวัติอุตสาหกรรมในอดีตเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ถึงจะผ่านมาหลายเดือนแล้วก็เชื่อว่าน่าจะยังมีคนไม่น้อยที่อาจจะแค่ได้ยินผ่านหู แต่ยังไม่กระจ่างแจ้งว่า ChatGPT คืออะไรหรือ ChatGPT ใช้ยังไง บทความนี้จึงจะมาเป็นตัวช่วยไขทุกข้อสงสัย พร้อมยกตัวอย่างการนำ ChatGPT มาช่วยให้ชีวิตประจำวันสะดวกขึ้นแบบเห็นภาพ ติดตามได้เลย ChatGPT คืออะไร ไปทำความรู้จักกัน ChatGPT คืออะไรสามารถอธิบายให้เข้าใจแบบกระชับได้ว่า ChatGPT เป็นแชทบอทปัญญาประดิษฐ์ที่พัฒนาโดย OpenAI และเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2022 มาพร้อมกับความสามารถในการตอบคำถามที่มนุษย์ถามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลื่นไหล และมีความถูกต้องในบริบทสูงเมื่อเปรียบเทียบกับปัญญาประดิษฐ์ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ เหตุผลก็มาจากการที่ ChatGPT ได้รับการฝึกอบรมเกี่ยวกับชุดข้อมูลขนาดใหญ่ของข้อความและโค้ด ซึ่งช่วยให้สามารถเข้าใจและตอบสนองต่อภาษามนุษย์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยเหตุนี้ ChatGPT จึงได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว มีผู้เข้าใช้งานทะลุ 5 ล้านคนในเวลาไม่ถึง 1 สัปดาห์ แซงหน้าทุกแพลตฟอร์มในประวัติศาสตร์ เนื่องจากความสามารถที่อเนกประสงค์ ทั้งการตอบคำถาม สร้างข้อความแปลภาษาและสร้างเนื้อหาต่างๆ ในปัจจุบันมี ChatGPT 2 เวอร์ชันให้เลือกใช้งานคือ ChatGPT 3.5 กับ ChatGPT 4.0 โดยความแตกต่างคือเวอร์ชัน 4.0 มีคลังข้อมูลที่ขนาดใหญ่กว่าโดยมีพารามิเตอร์มากกว่า 1 ล้านล้านพารามิเตอร์เมื่อเทียบกับ ChatGPT 3.5 ที่มีพารามิเตอร์ 175 พันล้านพารามิเตอร์จึงทำให้ ChatGPT 4.0 มีประสิทธิภาพมากกว่าและสามารถจัดการงานที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นอกจากนั้นฐานข้อมูลของ ChatGPT 3.5 จะสิ้นสุดการอัปเดตเพียงช่วงเดือนกันยายนปี 2021 เท่านั้น ในขณะที่ ChatGPT 4.0 จะมีการอัปเดตใหม่อยู่เรื่อยๆ โดยหากต้องการใช้งาน ChatGPT 4.0 ต้องจ่ายค่าบริการเดือนละ 20 ดอลลาร์อเมริกาหรือประมาณ 600 บาทต่อเดือน ในขณะที่ ChatGPT 3.5 สามารถใช้งานได้ฟรี ถึงแม้จะเข้ามามีบทบาทในสังคมอย่างรวดเร็ว และช่วยให้ชีวิตประจำวันสะดวกขึ้นมาก แต่ ChatGPT ยังอยู่ระหว่างการพัฒนาโดยในบางครั้งก็ให้ข้อมูลที่ผิดพลาด หรือให้คำตอบที่ผิดเพี้ยนจากคำถาม ดังนั้นจึงควรตรวจสอบข้อมูลที่ได้รับก่อนนำไปใช้ทุกครั้ง ChatGPT ใช้ยังไงยกตัวอย่างแบบเห็นภาพ เมื่อได้ทราบแล้วว่า ChatGPT คืออะไรและมีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมมากแค่ไหน ก็ถึงเวลามาขยายความต่อว่า ChatGPT ใช้ยังไง เนื่องจากหลายคนอาจยังไม่เห็นภาพว่าเทคโนโลยีชนิดนี้จะช่วยให้ชีวิตประจำวันสะดวกสบายขึ้นอย่างไร โดยสามารถยกตัวอย่างได้เป็นข้อข้อดังต่อไปนี้ ช่วยจัดทริปและตารางการเดินทาง การวางแผนคือส่วนที่ยุ่งยากที่สุดสำหรับการออกทริป ดังนั้นแทนที่จะปวดหัวด้วยตัวเอง เราสามารถให้ ChatGPT มาช่วยได้ง่ายๆ ยกตัวอย่างคำสั่งเช่น Create an itinerary for a 5-day trip to ชื่อจุดหมายปลายทางที่ต้องการท่องเที่ยว Make sure to include the most beautiful yet safe place I can explore. Include a moderate amount of things to do since I also want some time to relax. ปรึกษาปัญหาชีวิตประจำวัน เนื่องจาก ChatGPT มีคลังความรู้มหาศาล รวมถึงตรรกะที่ตัดอารมณ์และอคติออกไปโดยสิ้นเชิง จึงสามารถเป็นที่ปรึกษาปัญหาในชีวิตประจำวันได้อย่างดีเยี่ยม ตัวอย่างคำสั่งเช่น Today I had an argument with my boss at work. What should I do to make this story end in the best possible way? ผู้ช่วยในการทำอาหาร หากคุณนึกครึ้มอยากเข้าครัว แต่ความรู้ด้านการทำอาหารแทบเป็นศูนย์ก็สามารถให้ ChatGPT เป็นผู้ช่วยได้เช่นกัน ตัวอย่างคำสั่งเช่น I want to make authentic Italian spaghetti. Can you tell me the necessary ingredient and the step by step process? ไม่พลาดทุกข่าวสารเทคโนโลยีต้องที่ Bright Today เมื่อได้ทราบแล้วว่า ChatGPT คืออะไรและใช้ยังไง ซึ่งนอกจากตัวอย่างที่ยกมาแล้ว ChatGPT ยังสามารถปรับใช้งานได้อีกหลากหลายรูปแบบ ช่วยอำนวยความสะดวกทั้งในชีวิตประจำวัน รวมถึงการทำงานของอาชีพต่างๆ ได้มากมาย เรียกได้ว่ายิ่งเชี่ยวชาญการใช้งานเท่าไหร่ ชีวิตก็ยิ่งง่ายขึ้นเท่านั้น และถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวเทคโนโลยีดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นแบบนี้ ติดตาม Bright Today ได้เลย